รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
วัฒนธรรมท้องถิ่นในสมัยนี้ดูเหมือนว่าอาจจะถูกโลกของเทคโนโลยีสมัยใหม่กลืนหายไปแล้วล่ะครับ แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจบริบทของชุมชนมากขึ้น เราก็จะสามารถนำนวัตกรรมใหม่ๆมาเปลี่ยนแปลงและช่วยเหลือวิถีชุมชนให้พัฒนาควบคู่ไปกับเทคโนโลยีได้ ฉะนั้นวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับบุคลากรคนหนึ่งที่ใช้เวลาไปกับการพัฒนาโครงการเพื่อให้เราสามารถเข้าไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของชุมชนโดยแท้จริงได้นี่ไม่ใช่การท่องเที่ยวธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่เป็นการท่องเที่ยวที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะเป็นการท่องเที่ยวโดยชุมชน ซึ่งปัจจุบันนี้เราคงจะหาโอกาสเข้าถึงวิถีชุมชนดังกล่าวได้ยากมาก แต่หากนำนวัตกรรมมาใช้ประโยชน์ เราก็จะสามารถสืบสานวัฒนธรรมอันสวยงามเหล่านี้ได้ ให้มีความยั่งยืนยิ่งขึ้น มุ่งเน้นการสร้างและกระจายโอกาสทางเศรษฐกิจ การอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญา อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นได้อีกด้วย
เชื่อว่ามีปัญหาทุกธุรกิจอยู่แล้ว แต่ทีนี้คือสิ่งที่คิดคิดว่ายากที่สุดแล้วคือการทำธุรกิจให้มีกำไร เราจะทำยังไงให้ลูกค้าที่ชุมชนอยากไปถึง คือบางทีอะครับ ไม่ใช่ทุกกลุ่มหรือทุกคน เรารับความหวังนี้มาแล้วครับ เหมือนเราก็แบกความหวังของของชุมชนอยู่เหมือนกัน ในปีแรกครับเราเริ่มต้นจากศูนย์อ๋อไม่ใช่ศูนย์ซะทีเดียวครับ เรียกว่าติดลบครับ
ติดลบเลย
ติดลบ คือไฟโฟกเริ่มต้นจากการติดลบประมาณ สองถึงสาม ล้านบาท ในช่วง สี่ เดือนแรก
ต้อนรับเข้าสู่รายการ The Inspirative นะครับ รายการที่จะพูดถึงทุกปัญหา รายการที่จะพูดถึงทุกความสำเร็จ แล้วรายการที่จะพูดถึงวิธีการนำเอานวัตกรรมมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของทั้งตัวคุณเอง และของส่วนรวม วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งการท่องเที่ยวเนี่ยสำคัญมากๆเลยสำหรับ จี ดี พี ของประเทศไทย แต่ว่าการท่องเที่ยวในวันนี้เราจะมาพูดถึงการท่องเที่ยวโดยชุมชน เพื่อชุมชนและความยั่งยืนของชุมชนนะครับ เราจะมาคุยกับคุณต้นจักรพงษ์ชินกระโทก เขาเป็นคนโคราช แล้วเขามีธุรกิจการท่องเที่ยวที่น่าสนใจ รวมไปถึงนวัตกรรมที่น่าสนใจมากๆกันด้วยครับ เราไปดูกันเลยครับ อ่ามาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือคุณต้นจักรพงศ์นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ ครับ
โดยชุมชน
ครับ
เอออันนี้น่าสนใจมากเลย
ครับ
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้เป็นออฟฟิศหรือว่าเป็นบ้านนะฮะทำไมมันดูใหญ่จัง
อ่าครับผมก็เป็นโฮมออฟฟิศครับผมครับผมแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ
อ๋อ โอเค ได้เข้าไปเลยฮะ
เราเราโตมาในฝั่งของการพัฒนาหรืองานพัฒนาหรือว่าการพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชนใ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 นแง่มุมของเราครับผมเมื่อเมื่อวันหนึ่งที่ที่ชุมชนสามารถพัฒนาตัวเองจนแข็งแกร่งก็อยากให้ชุมชนเนี่ยสามารถไปให้ถึงตลาดไปให้ถึงฝันไปให้ถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ที่เขามองหาอยู่จริงๆครับผมก็คือทรัพยากรหรือสิ่งแวดล้อมที่เราใช้นะครับผมใช้ทำธุรกิจใช้ทำมาหากินใช้ทุกอย่างนะครับผมให้นักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสมา experience ในชุมชนเนี่ยจะยังมีอยู่ต่อถึงลูกถึงหลานจะยัง protect เอาไว้ได้อันนั้นคือจุดมุ่งหมายแล้วก็ challenge ร่วมกันที่เรามีกับชุมชนครับ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือ
ก็ใช่ครับนี่ก็เป็นออฟฟิศครับเป็นโซนที่นั่งทำงานครับนอกจากโซนพื้นที่ส่วนกลางก็จะมีเอ่อจริงๆเรามีงานสอง
ออฟฟิศ ครับ
unit ครับผมก็มี
อ๋อ
ใช่ครับ unit ฝั่งงานพัฒนาองค์ความรู้ชุมชนก็คือทำให้ชุมชนพร้อมที่จะขายพร้อมออกสู่ตลาดอะไรเงี้ยครับผมขาดด้านไหนเติมด้านนั้น
ฝ่ายโฟล์กทำงานเกี่ยวกับชุมชนค่ะ โดยจะทำเป็นกิจการสร้างสรรค์สังคมช่วยเหลือชุมชนทำงานร่วมกับชุมชนค่ะ
ถ้าง่ายๆคือเราเป็นเหมือนเป็นผู้ประสานงานตรงกลางเนาะระหว่างชุมชนกับนักท่องเที่ยวให้มาเจอกันเนี่ยครับ
ซึ่งเราจะทำเกี่ยวกับการพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชน และไม่ว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนจะเป็นแบบไหน เราก็จะทำกิจกรรมให้มันสอดคล้องกัน แล้วก็จะมาร่วมมือกันเพื่อสร้างขับเคลื่อนให้ชุมชนเนี่ยได้มีรายได้ค่ะ และทำกิจกรรมที่มันสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นค่ะ
ก็ดูออฟฟิศของคุณต้นมาในระดับหนึ่งแล้วก็ถือว่าเป็นออฟฟิศค่อนข้างใหญ่นะฮะคือเป็นบ้านหลังหนึ่งเลยอ่ะถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังในการทำธุรกิจนี้
ถ้าถ้ามองในเรื่องของตัวเลขเราถือว่าเราค่อนข้างประสบผลสำเร็จครับผมจากการดำเนินธุรกิจแค่ปีกว่าครับผมก็คือ
ครับ อืม
ถามว่าทำไมถึงถึงถึงบอกว่าถ้ามองในแง่ของตัวเลขเราถือว่าเราประสบผลสำเร็จเพราะว่าในปีแรกครับเราเริ่มต้นจากศูนย์อ๋อไม่ใช่ศูนย์ซะทีเดียวครับเรียกว่าติดลบครับ
อืม โอ้ติดลบเลย
ติดลบคือไฟโฟกเริ่มต้นจากการติดลบประมาณ สองถึงสาม ล้านบาทในช่วงสี่
โอ้
เดือนแรกแต่เรา พลิกทุกอย่างกลับมาได้ก็คือเก้าเดือนแรกของการดำเนินธุรกิจนะครับเราปิดเราปิดงบด้วยตัวเลขที่ว่าเราสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนก็คือประมาณหกล้านบาทแล้วก็มีกำไรให้บริษัทก็คือยอดขายทั้งหมดของบริษัทประมาณสิบล้าน
อืม โอ้ โอ้โห
ครับผมก็เลยถ้ามองในมุมของตัวเลขนะครับผมแต่
อืม
ในแง่ของ ความสำเร็จของไฟโฟกเนี่ยเราไม่ได้มองที่ตัวเลขครับ เรามองเรื่องของสังคมครับถามว่าความยั่งยืนหรือความสำเร็จของไฟโฟกที่เราบอกว่าเรายังต้องพัฒนาต่อเรายังเรายังไปต่อได้อีกคือมันเริ่มต้นจากตรงนี้ครับ
อืม
ก็คือคนในออฟฟิศเรามีความสุขทีมเรามีความสุขสำคัญมากครับอันนี้
ครับ
ชุมชนยิ้มได้ครับชุมชนมีความสุขเกิดการรวมกลุ่มกันทำงานแล้วก็ทำงานกับเรามาโดยตลอด
อืม ครับ
โดยที่เรียกว่าไม่เคยทิ้งเราเลยอันนี้คือความสำเร็จที่สองที่เราที่เราคิดว่าเราสำเร็จในระดับหนึ่งก็คือเรากับชุมชนเนี่ยอยู่กันแบบพี่น้องครอบครัวอย่างที่สามที่เรามองคือเรื่องสิ่งแวดล้อมทำไมเราถึงแคร์เรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนหรือการท่องเที่ยวเนี่ยครับเราใช้ทรัพยากรใช้สิ่งแวดล้อมของของประเทศเราก็เลยพยายาม ดูว่าเราบริหารจัดการเหล่านี้ยังไงให้มันสมดุลกัน
อืม ครับ
ใช่ครับผมก็คือมีรายได้
อื
drive องค์กรได้
ม
drive ชุมชนได้ทำให้เกิดการท่องเที่ยวโดยชุมชนตอนนี้ประมาณยี่สิบจังหวัดครับสี่สิบกว่าชุมชน
อืม ตอนนี้โอ้ ยี่สิบจังหวัดสี่สิบชุมชนผมถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าทำมาปีกว่าๆเท่านั้นเองแต่ว่าอยู่ในยี่สิบจังหวัดแล้วแต่ผมอยากจะไปดูชุมชนจริงๆเลยเนี่ยวันนี้อยากจะไปดูจังเลยว่าธุรกิจไฟนโฟกอันเนี้ยมันเป็นยังไง
ใช่ครับ ครับ อ่า ครับผมก็ถ้ายังมองไม่เห็นภาพนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูสักหนึ่งชุมชนนะครับผมที่ร่วมเดินทางมากับไฟโฟกจนตอนนี้สามารถมีแพ็กเกจการท่องเที่ยวให้บริการนักท่องเที่ยวได้แล้วก็มีการใช้นวัตกรรมเนี่ยเข้าไปต่อยอดการท่องเที่ยวเดี๋ยวเราไปดูกันที่ปากช่องครับ
ครับ ได้ โอ้ดีเลยครับ ชน อืมคุณผู้ชมครับที่นี่คือชุมชนท่ามะปรางคลองเพนนะครับก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ปากช่องเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เป็นหนึ่งชุมชนนะครับผมที่ร่วมงานกับทางไฟโฟกนะครับผมแล้วก็เราจะมาทำกิจกรรมกันวันนี้ครับ
อืมอืม แล้วอันนี้คือเครื่องดื่มผลไม้ต้อนรับอะไรไม่ทราบครับ
ใช่ครับ เอ่ออันนี้ชื่อว่าน้ำหมากเม่าครับผมก็
น้ำหมากเม่า
ใช่ครับเป็นผลไม้ท้องถิ่นนะครับผมแล้วก็
โอ้
ชุมชนใช้เป็นเครื่องดื่มต้อนรับในวันนี้
ซึ่งวันนี้กิจกรรมของเราคือ
ปั่นจักรยานครับ
อู้ปั่นจักรยานน่าสนุกมากเลยไปปั่นกันดีไหมฮะ
ครับผมพี่ๆรออยู่แล้วครับ
ไปเลยฮะ เออแล้วอยากจะถามคุณต้นนะฮะว่า เริ่มคิดที่จะทำธุรกิจนี้มาได้ยังไงเนี่ยเพราะว่ามันก็เป็นธุรกิจท่องเที่ยวโดยชุมชน
อย่างแรกเลยนะครับผมคือเราเป็นเด็กบ้านนอกครับผมคือเป็นคนโคราชนี่แหละเราก็เติบโตขึ้นมาในชุมชนเราเห็นแล้วก็เราทึ่งตลอดกับ
อืม
กับสิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวเราครับ local wisdom ศาสตร์ชุมชนภูมิปัญญาชุมชนได้ได้ทำงานที่ไม่ใช่ตัวเองที่เป็นฝ่ายได้อย่างเดียวแต่อยากทำงานอะไรที่ทำร่วมกับคนกลุ่มใหญ่หรือมีคนกลุ่มใหญ่ได้รับผลประโยชน์จากงานของเราเราก็เลยอยากจะเป็นช่องทางในการเพิ่มโอกาสที่จะทำให้ชุมชนเหล่านี้เติบโตอย่างแข็งแรงไปพร้อมกับเราครับ
ครับ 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 อืมแล้วแอปพลิเคชันอันนั้นนะฮะ
Local Kit นะครับผมตัว Local Kit เนี่ยในในเฟสแรกเนี่ยครับผมก็คือเป็นเฟสของการรวบรวมข้อมูลชุมชนระบบการบริหารจัดการข้อมูล การท่องเที่ยวโดยชุมชนตัว Local Kit เองครับก็ จะมาช่วยในการเก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านี้ให้เป็นกลุ่มก้อนมากยิ่งขึ้นที่สำคัญคือชุมชนสามารถใช้งานได้จริง
อยากจะถามถึงเรื่องปัญหาบ้างดีกว่า
ครับ
ทำธุรกิจการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ย
ครับ
มันจะต้องเจอกับปัญหาอะไรบ้าง
คือจริงๆเราต้องบอกว่า ทุกธุรกิจอะครับผมเชื่อว่ามีปัญหาทุกธุรกิจอยู่แล้วแต่ทีนี้คือสิ่งที่คิดคิดว่ายากที่สุดแล้วคือการทำธุรกิจให้มีกำไร อันเนี้ยคือแน่นอนว่าเป็น challenge เป็นปัญหาของทุกบริษัทโดยเฉพาะในยุคที่เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้
ครับ
อันที่สองคือเราต้องคอยแคร์ footprint หรือผลจากการดำเนินงานของเราด้วยครับว่าแต่ว่าปัญหาที่หนักหน่วงของเราจริงๆครับผมจากการทำงานร่วมกับชุมชนมาครับคือด้วยทีมเองครับจะสังเกตว่าทีมเราเนี่ย
อ๋อสิ่งแวดล้อม อืม
เป็นทีมที่ค่อนข้างแบบยังยังยังเด็กอยู่ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเราทำ proposal เป็นร้อยๆงาน
อืม
แต่งานที่เราจะได้กลับคืนมาอาจจะเหลือไม่ถึงสิบงานการท่องเที่ยวโดยชุมชนครับหรือการท่องเที่ยวลักษณะเนี้ย
อืม
ยังไม่ได้เป็นที่แบบเปิดกว้างขนาดนั้นใช่ครับผม
อ๋อเหรอฮะแต่ว่าต่างชาติเขาก็มากันเยอะไม่ใช่เหรอที่เมืองไทย
ใช่ครับใช่ๆๆๆแต่มันจะมีปัญหาว่าเราจะทำยังไงให้ลูกค้าที่ชุมชนอยากไปถึงคือบางทีอะครับ
เออ
ไม่ใช่ทุกกลุ่มหรือทุกคนเรารับความหวังนี้มาแล้วครับเหมือนเราก็แบกความหวังของของชุมชนอยู่เหมือนกัน
ครับ ก็คือมีชุมชนอยู่แล้วแต่ว่าลูกค้าที่เข้ามาเที่ยวเนี่ยมันยังไม่มันมันยังไม่เยอะเท่าที่อยากจะให้เยอะใช่ไหมฮะอืม
ยังไม่ effective เท่าที่ควรใช่ครับคือ หลายๆชุมชนที่เราพัฒนาด้วยเนี่ย เราถามว่าสิ่งที่ชุมชนอยากได้ต่อไปคืออะไรอยากให้ลูกค้ามาเยอะขึ้นแต่
อืม
ยังไม่มีคนที่เชื่อใจชุมชนมันก็จะมีแง่มุมที่แบบอาจจะยังไม่เข้าใจการท่องเที่ยวโดยชุมชน
มันยังน้อยไปอะว่าง่ายๆใช่ไหมฮะ
ใช่ๆๆการสื่อสารมันอาจจะยังน้อยทำให้คนไม่เชื่อใจไม่มั่นใจความรู้ความเข้าใจว่าโฮมสเตย์คืออะไรคือการ
อ่าโอเค ครับ
กินอยู่หลับนอนแบบไหนร่วมกับชาวบ้านมากน้อยแค่ไหน
เออเออเออ โอ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
้ โอเค <laughs> ก็ดูเหมือนว่าปัญหาจะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับตอนแรกเนี่ยก็เรื่องเงินตอนนั้นก็ขาดทุนไปประมาณสามล้านกว่าบาทคือเด็กจบใหม่ก็เยอะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ว่าอย่างที่คุณต้นบอกบางทีมันคือความมั่นใจ แล้วก็การที่คือมันก็มีนักท่องเที่ยวถูกไหมฮะแต่ว่าชุมชนแต่ละชุมชนยังต้องการนักท่องเที่ยวเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้ามาดูกันว่าคุณต้นเขาจะแก้ปัญหาพวกนี้ได้อย่างไรกันครับ
เชื่อว่ามีปัญหาทุกธุรกิจอยู่แล้ว แต่ทีนี้คือสิ่งที่คิดคิดว่ายากที่สุดแล้วคือการทำธุรกิจให้มีกำไร ปัญหาที่หนักหน่วงของเราจริงๆครับผมจากการทำงานร่วมกับชุมชนมาครับคือด้วยทีมเองครับจะสังเกตว่าทีมเราเนี่ย
อืม
เป็นทีมที่ค่อนข้างแบบยังยังยังเด็กอยู่ เราจะทำยังไงให้ลูกค้าที่ชุมชนอยากไปถึงคือบางทีครับ
อืม
ไม่ใช่ทุกกลุ่มหรือทุกคนเรารับความหวังนี้มาแล้วครับเหมือนเราก็แบกความหวังของของชุมชนอยู่เหมือนกัน
ครับ เยอะเหลือเกินนะครับปัญหาไม่ว่าจะเป็นอะไรนะเรื่องเงิน
ครับ
เรื่องของเด็กแล้วก็แอปพลิเคชัน
ครับ
ที่พัฒนาแล้วแต่ยังต้องพัฒนาอีก
ครับก็ เอ่อหลักๆเลยครับผมเราเราพอเราทำเรื่องของความยั่งยืนนะครับผมเรา
ครับ
เราเราเชื่อมั่นว่า หัวใจสำคัญของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับคือคนทุกอย่างนะครับผมก็คือเริ่มจากคนหมดเลยครับ
อืม อ๋อ
แน่นอนว่าทุกคนที่ที่เข้ามาทำงานที่เราครับบางคนเข้ามาครับยังไม่รู้จักการท่องเที่ยวโดยชุมชนเลยครับแต่เขามี mindset ที่ดีแล้วก็มี mindset ที่จะพร้อมที่จะเติบโตไปพร้อมกับทีม
อืม
ดังนั้นต้องเริ่มกับคนก่อนครับการทำให้คน sustain ในตัวเองก่อน
ครับ
ทำให้เขายั่งยืนในตัวเองให้ได้ก่อน
ก็คือชุมชนของเราอ่ะเป็นชุมชนใหม่ ยังไม่เคยทำการท่องเที่ยวเกี่ยวกับชุมชนมาก่อนเลย แล้วก็ไม่มีความรู้เลย ทางบริษัทเองก็เข้ามาให้ความรู้ของเราตั้งแต่เบื้องต้นเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มการอบรม การท่องเที่ยวชุมชนคืออะไร ความหมายของการท่องเที่ยวชุมชนคืออะไร และเราจะต้องเริ่มจากจุดไหนก่อน เข้ามาพูดคุย สร้างความเข้าใจ สร้างความคุ้นเคยกับทางชุมชนเนี่ยมากขึ้น ทำให้ชุมชนเข้าใจในส่วนของการท่องเที่ยวชุมชนมากขึ้นค่ะ
เมื่อก่อนนะครับผมตอนตอนทำธุรกิจใหม่ๆครับผมตอนที่เราเริ่มขายงานได้เริ่มขายชุมชนได้
อืม ครับ
เราเรารู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกมากการทำสตาร์ทอัพเนี่ยมันเหมือนมีไฟอยู่ตลอดเวลา
มันเหมือนกับโอ้โหยังไม่เคยเริ่มธุรกิจมาก่อนโอ้ได้มาร้อยบาทแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่มันก็แบบเรายังคิดไม่ครอบคลุมไงครับผมใช่คือมันเหมือนทุกอย่างต้องต้องเป็นประสบการณ์นะครับผมแล้วเราเราเราเรียนรู้จากการทำงานร่วมกันกับชุมชนกับทีมทุกงานต่อไปนี้ครับที่เรารับมาเนี่ยเราต้องดูว่าเราทำแล้วเราได้อะไรชุมชนได้อะไร
อ่า อืม อันนี้ก็คือวิธีการแก้
อะไรเงี้ยครับ ใช่คือการแก้ที่คนเนี่ยคือ เราก็ต้องมาวางโครงสร้างกัน วาง position กัน direction ว่าใครจะดูแลอะไร
อ่า ครับ
ใครจะดูแลงบประมาณ ใครจะดูแลส่วนไหนที่จะทำให้ทุกอย่างมันสมดุลกันให้ได้ ให้ให้มี profit มีกำไรเกิดขึ้น
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บชุมชนได้ประโยชน์ด้วย แล้วก็เรายังได้ทำ footprint ทำ environment ที่เราอยากทำได้ ก็คือการมาคุยกันบ่อยๆ
อ๋อ
อันนี้เป็นการจัดการเรื่องคนเรื่องเงิน
ครับ
นะครับผมแล้วก็
แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยอันนี้อันนี้สามอย่างเลย
เรื่องสิ่งแวดล้อม ครับ
แล้ว
พูดพูดรวมๆว่าเป็นเรื่องของ social impact แล้วกันครับผม
อ่าโอเค
คงทุกคนคงเคยได้ยินคำว่า สี่จุดศูนย์ หลายๆคำเดี๋ยวนี้ครับใช้คำว่าการตลาด สี่จุดศูนย์ Thailand สี่จุดศูนย์ เราก็เลยคิดว่าวันหนึ่งเราอยากให้ community based tourism หรือการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยเป็นชุมชน สี่จุดศูนย์ บ้าง
ก็อย่างที่คุณต้นบอกตอนนั้นแทนที่จะมานั่งกรอกกระดาษหรือว่าอะไร
ใช่ ใช่ใช่
คุณต้นจะมีแอปพลิเคชันอันนี้ซึ่งสามารถเปิดเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็กรอกข้อมูลได้หมดเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็อีกคอนเซปต์หนึ่งคือต้อง easy to use นะครับผม
ใช้ง่ายครับ แล้วก็รู้ว่าจองอะไรวันไหน ลูกค้าอะไรยังไงก็รู้ผลเร็ว สามารถประเมินตัวเองได้ ว่าเราจะปรับแก้ยังไง
พอดีแอปตัวนี้เข้ามาเขาก็จะมี ส่วนที่ให้ประมวลผล อัตโนมัติให้เราได้เลย เราก็สามารถที่จะนำสถิติที่ได้จากการประมวลผลเหล่านั้นมาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของเราได้ดีขึ้นค่ะ
ผมอย่างที่ผมบอกไปถึงปัญหาว่า
อืมใช้ง่าย
ตอนแรกเรามองแค่เรากับชุมชนแต่ทีนี้พอเราเอาอันเนี้ยเข้าไปให้นี่ดูมันเกิดปัญหาเกิดคำถามขึ้นมาเราก็ต้องกลับมาคิดใหม่อีกอย่างองค์กรเองอยากใช้
ครับ
Data อะไรจากชุมชนชุมชนเองอยากใช้
อืม
Information อะไรในการพัฒนาต่อหรือทีมเราเองต้องใช้ Information อะไรในการเติบโตกลับกลายเป็นว่าฟังก์ชันของแอปพลิเคชันมันเริ่มเยอะขึ้น
ครับ
เริ่มเยอะขึ้นแล้วทีนี้ปัญหาคือชุมชนงงครับเราก็เลยพยายามแบบเฮ้ยทำยังไงให้มันง่ายให้ชุมชนใช้ได้จริง
อืม
ทำยังไงให้มันเห็นผลเร็วจริงๆแล้วทำยังไงให้เขารู้ว่านี่มันคือผลประโยชน์ของเขา
อืม
เราก็ทำให้ทุกคน agree ว่าจะได้รับผลประโยชน์อะไรชุมชนก็จะรู้ว่าอ๋อการกรอกแบบเนี้ย เฮ้ยเราไม่ต้องกลับไปนั่งกรอกกระดาษแบบเดิมแล้วไม่ต้องกลับไปนั่งอ่านลายมือยากๆเหมือนเดิม
อ๋อ ก็คืออธิบายให้เขาฟัง
ให้เห็นผลประโยชน์
ว่า ต้องกรอกอะไรบ้างแต่ว่าแอปอันนี้ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่าฮะหรือว่าแค่สอนเขาเฉยๆอืม
ใช่ใช่ครับผม พัฒนาต่อ พัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าเราเราคงไม่หยุดที่คำว่า perfect มันอาจจะเติบโตไปจนถึงจุดอิ่มตัวเราคงหาว่า key success ของมันคืออะไรจากนั้นเราก็คงคิดต่อกันอีกว่า
ครับ
แล้วทำยังไงให้มัน success ขึ้นไปกว่านี้
อือฮึ
ตอนนี้เราอาจจะตอบโจทย์ชุมชนได้ตอบโจทย์ทีมได้ทำยังไงให้ตอบโจทย์ partner อื่นๆได้ด้วย
แสดงว่าต้องเข้าไปคุยกับชุมชนเยอะมากแล้วเข้าไปคุยกับคนเยอะมากถึงจะสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันได้เพราะว่าคนเราเนี่ยก็มีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่ครับผมก็คือเราได้รับ แบบตอบรับจากการที่เราเข้าไปสอบถามเราจะมีข้อคำถามเข้าไปครับเวลาเข้าไปคุยว่าแพลตฟอร์มที่เราทำเนี่ย
อืม
Local Kit หรือแพลตฟอร์มหรือโมเดลต่างๆที่เราทำงานกับชุมชนเนี่ยตอบโจทย์องค์กรหรือตอบโจทย์ชุมชนมากน้อยแค่ไหนเสร็จแล้วปุ๊บพอมันไม่ตอบโจทย์เราก็ต้องมาคิดทำให้มันกระจ่างตรงนั้นให้ได้
ครับ ก็แปลว่าคุยไปด้วยแล้วก็พัฒนาแอปพลิเคชันไปด้วยแล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเอง
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของการนำเอานวัตกรรมเนี่ยมาแก้ไขปัญหา
ครับ
ทำยังไงฮะ
สำหรับตัว Local Kit นะครับผมหรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เราสร้างขึ้นนะครับผมก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาต้องอันนี้ต้องขอบคุณสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติที่เห็นปัญหาของของการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยตรงกันกับเราว่า
ครับ อืม
Data Information ของชุมชนเนี่ยมีไม่มากเพียงพอทำให้คนไม่เข้าใจการท่องเที่ยวโดยชุมชนสักทีหลังจากที่เห็น pain point ตรงกันแล้วครับผมก็สนับสนุนให้เราพัฒนาคือปัญหาเนี่ยคงไม่หมดไปแต่ทำให้ปัญหาเหล่านี้มันน้อยลงเรื่อยๆ
ครับ เพราะฉะนั้นนวัตกรรมหลักๆเลยที่นำมาแก้ไขปัญหาธุรกิจท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยก็คือการพัฒนานวัตกรรมอันนี้ราวกับว่า
ครับ แพลตฟอร์มออนไลน์
สามารถที่จะบอกทั่วโลกได้ว่าอ๋อเรามีชุมชนอยู่ตรงนั้นตรงนี้เต็มไปหมดเลยกดเข้าไปเลยในแอปพลิเคชันนี้มีทุกอย่างหมด
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วนิยามของคำว่านวัตกรรมในความหมายของคุณต้นเนี่ยคืออะไรฮะ
ก็ถ้าเป็นคำว่านวัตกรรมในความหมายของผมและทีมนะครับของ Find Folk เองเราเราคิดว่านวัตกรรมเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งยิ่งใหญ่อาจจะไม่ใช่สิ่งใหม่ที่แบบแปลกใหม่หรือยิ่งใหญ่ที่แบบจะสามารถเปลี่ยนโลกได้ซะทีเดียวแต่เป็นนวัตกรรมหรือว่าเป็นสิ่งที่เราค้นพบร่วมกันแล้วจะสามารถนำเราไปสู่ความยั่งยืนหรือประสบผลสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆได้
อืม ครับ
ครับอย่างเช่น Green Operation ก็คือการบริหารจัดการชุมชนการบริหารจัดการทริปของเราเนี่ยให้เป็นแบบ Green ก็คือไม่มีขยะหรือสร้างขยะน้อยที่สุดในทริปนั้นๆคือคนส่วนใหญ่เวลาคิดถึงนวัตกรรมอาจจะคิดถึงว่ามันต้องเป็นสิ่งใหม่มากๆเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต้องสามารถเปลี่ยนอะไรได้บางอย่างแต่เมื่อเรามาทำงานจริงแล้วครับเราค้นพบมากเลยครับว่านวัตกรรมเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่สามารถใช้ได้จริงแก้ปัญหาได้จริงขอแค่เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเออเชื่อมั่นร่วมกันว่าเนี่ยคือนวัตกรรมของเรา
เออนี่สำคัญใช่ ครับ ครับ อ่าโอเคเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเป็นสิ่งที่ไม่ต้องล้ำขนาดนั้นหรอกแต่ว่าขอเป็นสิ่งที่ให้ใช้ได้จริง
ครับ ครับ
แล้วก็เกิดประโยชน์ได้จริงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณต้นมากเลยนะครับวันนี้สนุกมากเลยแล้วก็มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้แล้วก็ได้เห็นแอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยชุมชนให้อยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยผมขออนุญาตให้คุณต้นเนี่ยพาผมไปดูธรรมชาติอีกหน่อยหนึ่งได้ไหมฮะโอ้โหสวยงามมากที่นี่ครับ
ได้ครับเชิญเลยฮะ ครับ
สำหรับองค์กรเล็กๆองค์กรหนึ่งที่เริ่มต้นจากความคิดเล็กๆแต่ก็นำไปสู่ผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ธุรกิจครับแต่มันคือความยั่งยืนที่จะทำให้ชุมชนยิ้มได้และในตอนนี้ก้าวแรกๆขององค์กรกำลังจะกลายเป็นก้าวสำคัญที่จะนำพานวัตกรรมไปสร้างสรรค์วิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นพัฒนาควบคู่ไปกับโลกในยุคปัจจุบันเพื่อสร้างความยั่งยืนและยังคงก้าวต่อไปเรื่อยๆกับ Fine Folk การท่องเที่ยวโดยชุมชน วันนี้สนุกมากเลยนะครับเราก็ได้มาเห็นการท่องเที่ยวโดยชุมชนเพื่อชุมชนแล้วก็ความยั่งยืนของชุมชนวันนี้อากาศดีมากๆสีเขียวนี่เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมครับสวยงามจริงๆแต่ว่าเราก็ได้เห็นแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะช่วยให้ชุมชนเนี่ยพัฒนาการท่องเที่ยวของเขาให้แข็งแรงยิ่งขึ้นด้วยนวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยนะครับที่เรานำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมเป็นนวัตกรรมของคนไทยสร้างโดยคนไทยคุณเองก็เป็นคนไทยซึ่งเราก็เชื่อว่าถ้าเกิดคนไทยคิดจะทำอะไรก็คงไม่น้อยหน้าไปกว่าใครแน่นอนเลยนะครับแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะปรึกษาเราก็โทรมาได้เลยรายละเอียดอยู่ด้านล่างหน้าจอนะครับเพราะฉะนั้นพบกันใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์กับรายการ The Inspirative นะครับแล้วอย่าลืมนะครับถ้าเกิดคุณใส่ใจแล้วคุณคิดที่จะพัฒนาด้วยความตั้งใจนั่นแหละครับแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติที่ทำให้เรามีรายการดีๆแบบนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Amarin Tiwi.